ประธานในพิธีปิดการแข่งขันในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก เกษียณแล้วนะคะหรือว่าอยู่ในชมรมผู้สูงอายุเข้าชมรมยกอารี
ครับ
ขบวนธงชาตินะคะ
ด้วยกันนะครับในการ
ค่ะ
จัดขบวนในครั้งนี้
ก็เป็นการ ค่ะ ค่ะกับสวัสดีทุกท่านนะคะโอ้โหทุกท่านเลยค่ะถ้าดิฉันให้ดิฉันด้วยธรรมะนะคะจะ70แล้วนะคะยังกับ35
ครับ
40นะคะดิฉันไม่เชื่อเลยว่าคณะนี้6ธรรมชาติค่ะ
คุณพี่เขาบอกมันเลยคำว่าร้อนไปมาก
สีเขียวแล้วนะคะก็
แดดจะแรงแค่ไหน
แต่ว่าเขามาพระทรงพลา รัชกาลที่5เนี่ยทรงเสด็จกาญจนบุรีแล้วก็
ภัยรักสงบ
ปี 2563 ได้ สนับสนุนงบประมาณร่วมกับองค์การบริหาร การประกวดลีลาการประกวดเอโรบิกมวยแม่เพลงคาราโอเกะการประกวดหางเครื่องลูกทุ่งการแข่งขันกีฬามวลชน ผู้สูงอายุจังหวัดอำเภอ และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันซึ่งสุดพระรามสีโรงเรียนเทศบาล 5 สอร์ทแอนด์สปาสนามกอล์ฟมิชชั่นเสร็จสิ้นตามวัตถุประสงค์ของโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับ
กวนพี่ๆนะครับว่าเรามีความซาบซึ้งตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณเวลามีหน่วยงานราชการต่างๆนะครับอาจจะปรับเปลี่ยนไปบ้างแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้
ค่ะในช่วงต่อจากนี้ไปนะคะ
ได้เราก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้สิ่งที่ท่านตัดใดๆทั้งสิ้น การแข่งขันกีฬามหกรรมในครั้งนี้แม้
ร่วมกิจกรรมร่วมกันเป็นสิ่งที่น่ารักมากภาพของตัวเองเรามาสร้างมิตรภาพที่ดี